เอ่อ ก็สวัสดีนะคะ เอ่อ แฟนเพจนะคะ สำหรับช่องหมอดู เอ่อ YouTube นะคะ ออนมณีจันทร์นะคะ ก็วันนี้นะคะ ก็ตรงกับวันที่ เอ่อ เดี๋ยวกัน วันนี้นะคะ ตรงกับวันจันทร์ที่สามนะคะ ของเดือนกรกฎานะคะ ก็สำหรับท่านใดนะคะที่ สนใจนะคะ อยากจะ ดูดวงนะคะ กับเอ๋นะคะ ก็ เอ่อ ให้ติด ให้ไลน์ติดต่อมานะคะ เพราะว่าคือเอ๋ไม่สะดวกกับการรับโทรศัพท์มือถืออะค่ะ ท่านใดที่ อยากจะดูดวงอะค่ะ ก็ให้ไลน์ติดต่อมาดีกว่า ก็ ก็ เอ่อ สำหรับท่านที่ เอ่อ สนใจนะคะ อยากจะดูดวงอ่ะ ให้ ให้เข้ามาที่ช่องหมอดู YouTube ของเอ๋นะคะ แล้วก็ไลน์ติดต่อมาค่ะ ที่นี่ A E T A R O T สองสี่อะค่ะ นะคะ youtube dot com slash o w สองสองสี่สี่ o h w o w สองสองสี่สี่นะคะ ก่อน โอเค ก็ เอ่อ แฟนเพจของเอ๋อ่ะ ก็เข้าไปที่ Facebook นะคะ พิมพ์คำว่า Cindy Tarot นะคะ หรือคำว่าออนมณีจันทร์ก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ พิมพ์คำว่าออนมณีจันทร์นะคะ หรือ Cindy Tarot ก็ได้ค่ะ ก็จะขึ้นมา ก็คลิปนี้ เอ่อ ยัง ยังไม่ดูดวงอะค่ะ เพราะว่าคือ คือตอนเนี้ย คือตอนเนี้ยนะคะ คือเอ๋อะ เอ่อ ทำช่องหมอดู YouTube ส่วนตัวนะคะ ไม่ได้ทำงานร่วมกับช่องหมอดู YouTube เบนจามินแล้ว แล้วก็ เอ่อ ช่วงเนี้ยจะค่อนข้างงานค่อนข้างเยอะ ช่วงเนี้ยจะมีงานเข้าอ่ะค่อนข้างเยอะ ก็ เอ่อ เพิ่งจะมาว่างเอาช่วงนี้อะค่ะ ก็ตั้งใจ ก็ตั้งใจว่าเดือนนี้จะทำคลิปนะคะ ก็ทายดวง สิบสอง ราศี ดวง สิบสอง นักกษัตริย์ แล้วก็ดวง เจ็ดวันนะคะ แล้วก็ เอ่อ ช่วงนี้ก็ สบายๆอะค่ะ ก็ช่วงต้นเดือนก็ เอ่อ ช่วงนี้ก็ฝนจะตกทุกวันอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ก็ตกไม่เยอะ เพราะว่า เอ่อ เออ เขาทำนายมานะว่าฝนน่ะมันจะไปตกหนักๆอะ ช่วงประมาณ กันยา ช่วงประมาณกันยาตุลาปีเนี้ยฝนจะตกค่อนข้างหนัก ช่วงนี้ก็ยัง ยังถือว่าตกไม่ ไม่ ไม่ได้ตกมาก ก็ เออ คลิปนี้ก็ถือว่ามาชวนคุยเรื่องทั่วไปดีกว่า ก็ชวนคุยเรื่องสวยๆงามๆนะคะ ก็ เออ ก็เท่าที่ เท่าที่เอ๋ดูในช่องหมอดู YouTube ของหมอดูหลายคนน่ะ เออ ก็เข้าท่าหลายคนนะ มีทายแม่นดูแบบ คือดูดวงแม่นน่ะ หลายคนเลยแหละ ก็โอเค ใช้ได้อยู่ แล้วก็ เอ่อ ของหมอดูบางช่องนี่เขาก็จะมาแบบจัดเต็มเลย แบบแต่งหน้า ทำผม แบบ มาแบบ โอ้ อลังการงานสร้างมาก เธอแบบจัดเต็มแต่งหน้าเป๊ะแต่งตัว อะไรอย่างเงี้ย ก็คือแต่แบบว่าคือช่อง ช่องหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์เนี่ยจะออกแนวหมอดูบ้านนอกนะคะ ก็คือจะแบบดูแบบบ้านๆ แล้วก็ดูธรรมดาธรรมดาค่ะ ไม่ได้อะไรมาก แต่ก็ถ้าให้พูดถึงเรื่อง เอ่อ ความแม่นยำนะคะ ก็บอกได้เลยค่ะว่าช่องหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์นะคะ ก็มีความแม่นยำนะคะ ไม่แพ้ช่องอื่นค่ะ เพราะว่าคือตัวเอเองก็ดูดวงมานานแล้ว แล้วก็คือเราก็ใจเรารักด้านเนี้ย ก็ที่บ้านก็เป็นหมอดูเหมือนกัน ก็ดูกันมาหลายรุ่นแล้ว แล้วก็คือตัว ตัวเอเองก็คือเพิ่งจะ เอ่อ ทำช่องหมอดู YouTube ได้ประมาณ สี่ เดือนนะคะ ก็เพิ่งจะมาเริ่มทำปีนี้เอง ก็คือเริ่มสนใจมาตั้งแต่ช่วงประมาณเดือนธันวาปีที่แล้วแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าคือ ช่วงแรกเนี่ย เออ มันเหมือนกับว่า คือบอกตรงๆนะว่า ไม่กล้า อาย เขิน แล้วก็หลายๆอย่างเนี่ยไม่ชิน คือมีความรู้สึกว่า ไม่กล้า รู้สึก เอ่อ ไม่มั่นใจในตัวเอง รู้สึกกลัว คือมันคิดวนไปวนมาหลายรอบนะ ว่า เห็นคนอื่นเขาทำ เราก็ไม่ ไม่แน่ใจว่าเราจะสามารถทำแล้วก็พูดได้ดีเหมือนเขาหรือเปล่า เพราะว่า เออ คนนี้ก็พูดเก่ง อาจารย์ลักษณ์ก็พูดเก่ง อาจารย์ช้าง หมอดูหลายคนน่ะ ในช่องหมอดู YouTube เนี่ย เขาคุยกันเก่งมากเลย แล้วก็เป๊ะอะ เราก็แบบ จะเอาอะไรไปสู้เขา เราก็แบบขี้เกียจด้วย <chuckles> จะว่าไปก็เป็นคนขี้เกียจด้วย แล้วก็แบบ คือ ก็ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรไปสู้เขาเหมือนกัน เพราะว่าเห็นหลายคนก็เก่งๆกันเยอะ บางคนก็เออพลังพลังความสามารถเต็มร้อย แบบเรี่ยวแรงมหาศาลมาก แบบขยันอัดคลิปมากก็ เออท้อเลย คือเป็นคนขี้เกียจไง คือแต่บางคนที่เขาขยันมาก เขาก็จะไลฟ์สดทุกวันอัดทุกวันเราก็แบบ โอ้โห เห็นแล้วท้อเลย ก็ มัน เออ คือเอ๋คิดว่าคนเรามันก็มีเอ่อบุคลิกที่แตกต่างกัน เอ่อหมอดูแต่ละคนเนี่ยก็มีความชอบแตกต่างกัน มีความคิดต่างกัน แล้วก็มีไอเดียต่างกัน คือในการทำช่องหมอดู YouTube เนี่ย คือเอ๋คิดว่าคือเราควรทำในแบบที่เราสนใจ ทำในเรื่องที่เราชอบ แล้วก็พูดในสิ่งที่เราอยากจะพูดก็คือว่าควรจะมีไอเดียของตัวเอง แล้วก็ แต่ก็ควรจะศึกษาช่องหมอดูคู่แข่งด้วยว่าเขาทำอะไร ก็คืออย่างหมอดูบางช่องเขาก็เอ่อแต่งหน้าทำผมจัดเต็มใส่มงกุฎมงกุฎอะไรแล้วก็ เอาบ้างนิดหน่อย ใส่ใส่แต่มันก็น่ารักดีนะ มันเหมือนแบบไปไปงานพรอมไปงานปาร์ตี้แบบเด็กๆอะไรเงี้ย ใส่แบบเป็นเป็นอะไรเป็นเป็นเขาเรียกใส่ใส่อะไรแบบน่ารักเหมือนใส่หมวกซันตาคลอสไปงานคริสต์มาสอะไรประมาณนี้มันก็ดูเออมันก็ดูน่ารักดีมันก็แล้วแต่คนนะคะก็ คือในประเทศไทยอ่ะมันก็มี หมอดูเยอะนะ คือวงการหมอดูอ่ะให้พูดจริงๆอ่ะคนดีก็เยอะนะคนไม่ดีก็มีแต่ว่าเออคุณสมมุติว่าเข้าใจบางคนนะแบบว่าเออคุณโดนไปเจอหมอดูไม่ดีหลอกมาแล้วก็เกิดแบบ เออแบบแอนตี้อ่ะเหมือนกับว่าคือคุณเคยเจอหมอดูหลอกลวงมาไงเพราะฉะนั้นอ่ะหลังจากนั้นอ่ะก็เลยกลายเป็นเอออคติเลยจะเห็นหมอดูทุกคนเนี่ยเป็นนักต้มตุ๋นหลอกลวงไม่ดีนู่นนี่นั่นอะไรไปหมดเนี้ยก็ คือมันก็มีคนแบบนี้เยอะไงก็คือเห็นหมอดูแล้วเกลียดอ่ะคือแต่แต่โดยส่วนตัวเอเองเอก็ไม่ค่อยสนนะเพราะว่าเราก็ไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายและเราก็ไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนอะไรให้ใครเขาอยากจะพูดอะไรก็พูดไป เออเราคือของแบบเนี้ยมัน มันก็แล้วแต่ดวงอ่ะให้พูดตรงๆหมอ ขโมยไตคนไข้ไปขายก็มีก็คือทุกวงการมันก็มีทั้งคนดีคนเลวอ่ะแม้แต่ในแม้แต่ในการคบหาเพื่อนอ่ะ คุณคุณกล้ากล้าพูดไหมล่ะว่าเออเพื่อนทุกคนที่คุณคบอ่ะเขาเป็นคนดีหมด คือเพื่อนที่คุณคบมันก็ต้องมีทั้งคนดีแล้วก็คนไม่ดีในบางครั้งอ่ะเออคุณอ่ะ ก็อาจจะต้องแบบตัดสินใจอะว่าจะเข้าข้างฝ่ายผิดหรือเปล่าคือเรื่องบางเรื่องอะคุณน่ะก็ต้องรู้ดีว่าเพื่อนคุณน่ะผิดแต่คุณแบบ เออก็ต้องก็ต้องเลือกเข้าข้างเพื่อนตัวเองอยู่แล้วไงก็คือพวกใครพวกมันทั้งที่คุณก็รู้ว่าเพื่อนคุณอ่ะเป็นฝ่ายผิด ของแบบนี้มันก็เออแล้วแล้วแต่แล้วแต่อะค่ะคนเราก็มันมันก็แล้วแต่เลือก ก็คือว่าแต่หมอดูในประเทศไทยเขาก็เออมีธุรกิจของตัวเองทำงานของตัวเองอะไร เยอะคือหลายคนก็เออเป็นพยาบาลแล้วก็มาดูดวงด้วยบางคนก็เออเป็นแม่ค้าบางคนก็ขายเค้กบางคนก็เออค้าขายอะไรด้วยแล้วก็ดูดวงด้วยอะค่ะทั่วไปก็คือฟังดูมันเหมือนอาชีพหมอดูเนี่ยฟังดูมันเหมือนว่าเออจะเข้ามาเป็นได้ง่ายๆนะแต่ว่าการจะเอาตัวรอดในวงการเนี้ยก็ค่อนข้างยากอะเขาเรียกว่าเออถ้าถ้าไม่เก่งจริงมันก็อยู่ในวงการเนี้ยไม่ได้อะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เออคลิปนี้ก็ขอ ทักทายแค่นี้ละกันนะคะก็เดี๋ยวก็วันนี้ก็จะอัดคลิปอยู่หลายคลิปก็รอฟังดูนะคะว่าเออดวงของท่านนะคะจะเป็นยังไงสำหรับเออชาวสิบสองราศีสิบสองนักษัตริย์แล้วก็เจ็ดวันก็คือวันนี้ก็คือเอ๋ตั้งใจว่าวันนี้จะอัดคลิปทั้งคืนอยู่อะค่ะก็พรุ่งนี้ถ้าใครว่างๆก็เข้ามาดูมาชมกันได้นะคะ